สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบ พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2542 และแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 2 พ.ศ. 2549 สำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่ 3 กัน ข้อที่ 3 โจทย์ถามว่าข้อใดไม่ใช่ความเชี่ยวชาญของ ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ช้อยมีดังนี้กอไก่ด้านการปกครองส่วนท้องถิ่น ขอไข่ด้านการพัฒนาราชการแผ่นดิน ขอควาย ด้านเศรษฐศาสตร์งองูด้านกฎหมายจอจานไม่มีข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ เขาถามว่าข้อใดไม่ใช่ความเชี่ยวชาญนะครับของผู้ทรงคุณวุฒิ ในคณะกรรมการ การกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้อนี้ตอบข้อ ขอไข่นั่นเองด้านการพัฒนาราชการแผ่นดินนะครับใน พระราชบัญญัติ ฉบับนี้ไม่ได้บัญญัติในเรื่องของด้านการพัฒนาราชการแผ่นดินนะครับก็สังเกตดีๆนะครับอธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจน ยิ่งขึ้นนะครับ ตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2542 และแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 2 พ.ศ. 2549 หมวด 1 คณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่น ในมาตรา 6 บัญญัติว่าให้คณะกรรมการคณะหนึ่งเรียกว่าคณะกรรมการการกระจายอำนาจ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับสังเกตดูดีๆนะครับคณะกรรมการชุดนี้จะมีคำว่าการสองคำซ้อนกันอยู่นะครับข้อสอบก็เคยออกมาแล้วนะครับในชื่อของคณะกรรมการนะครับท่านต้องสังเกตดีๆจะมีคำว่าการสองการนะครับ ในคณะกรรมการชุดนี้นะครับจำดีๆข้อสอบก็เคยออกมาแล้ว นะครับประกอบด้วยวงเล็บ1นายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับ อาจจะเป็นนายกก็ได้หรือรองนายกที่นายกมอบหมายเป็นประธานแต่ปัจจุบันนะครับท่าน นายก แพทองธารนะครับชินวัตรนะครับนายกอุ๊งอิ๊งนะครับได้มอบให้นายสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ นะครับเป็นประธานนะครับ ข้อมูลณวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 นะครับ ถ้าเปลี่ยน รัฐบาลหรือ เปลี่ยนรัฐมนตรีนะครับหรือเปลี่ยนรองนายกรัฐมนตรีก็อาจจะข้อมูลนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับชื่อตัวบุคคลนะครับแต่ในกฎหมายบัญญัติว่านายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานนะครับ ข้อสอบอาจจะถามชื่อตัวบุคคลท่านก็ต้องหาข้อมูลณวันที่ท่านสอบนะครับ ก็หาข้อมูลทางเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวจะแจ้งว่าเว็บไซต์อะไรนะครับช่วงท้ายนะครับ ปัจจุบันก็คือนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นประธานนั่นเอง วงเล็บ2ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยชื่ออะไรครับอนุทินชาญวีรกุลนะครับท่านก็หาข้อมูลอ่านเผินๆดูนะครับเผื่อเขาถามนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับชื่ออะไรปัจจุบันก็ท่านพิชัย นิริธพันธ์นะครับ ก็อาจจะถามชื่อตัวบุคคลหรือเอาชื่อตัวบุคคลมาหลอกท่านก็ได้นะครับต่อไปปลัดกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงศึกษาธิการปลัดกระทรวงสาธารณสุข เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาเลขาธิการกพ. เลขาธิการ คณะกรรมการ พัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับปัจจุบันนะครับได้เปลี่ยนชื่อเป็น ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นเลขาธิการสภานะครับพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับก็คือ ตำแหน่งเดิมนะครับคือเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคม แห่งชาตินั่นเองแต่ว่าปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นเลขาธิการสภาพัฒนาการ เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินั่นเอง ผู้อำนวยการ สำนักงบประมาณและอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ แต่เดิมกฎหมายให้เป็น อธิบดีกรมการปกครองปัจจุบันนะครับเนื่องจากมีการแยกกรมส่งเสริม การปกครองท้องถิ่นมาในช่วง ปี 45 นะครับ ปี 45 ช่วง ปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมนะครับก็ แยก กรมส่งเสริมแยกมาจากกรมการปกครองก็ อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองจึงมาเป็นกรรมการในชุดนี้นะครับก็ ท่านก็ต้องจำดีๆนะครับ มีข้อสังเกตตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ วงเล็บ 3 ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 12 คนประกอบด้วยผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัด 2 คน นะครับ ผู้บริหาร เทศบาล 3 คนผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนตำบล 5 คน และผู้บริหาร กรุงเทพมหานครผู้บริหารเมืองพัทยาหรือผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นที่มีกฎหมายจัดตั้งรวม 2 คนนะครับ ซึ่งนะครับอธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 12 คนก็คือ ผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัด 2 คนก็หมายถึงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ทุกจังหวัดมาคัดเลือกกันเองนะครับ2 คน ผู้บริหารเทศบาลก็หมายถึงนายกเทศมนตรี3คนนะครับคัดเลือกกันเอง ทั่วทั้งประเทศนะครับ3คนผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบล5คนก็คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเอง ส่วนผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ผู้บริหารเมืองพัทยาก็คือ ผู้บริหาร กรุงเทพมหานครคือใครครับคือผู้ว่า ราชการกรุงเทพมหานครผู้บริหารเมืองพัทยาก็คือนายกเมืองพัทยานั่นเอง หรือผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นที่มีกฎหมายจัดตั้งขึ้นรวม2คนปัจจุบัน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นที่มีกฎหมายจัดตั้งยังไม่มีนะครับ ก็คือสัดส่วนแค่2คนก็คือผู้ว่ากรุงเทพมหานครกับผู้ นายกเมืองพัทยานะครับรวมกัน2คนนะครับสัดส่วนก็12คนนะครับ ทั้งนี้โดยให้ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่ละประเภทเลือกกันเองตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่นายกรัฐมนตรีกำหนดนะครับ ข้อสอบอาจจะถามว่าใครเป็นผู้กำหนดหลักเกณฑ์ และวิธีการในการ เลือกนะครับก็คือนายกรัฐมนตรีนั่นเอง ส่วนวงเล็บ4นะครับซึ่งเป็น ข้อสอบของข้อนี้นะครับอยู่ในวงเล็บ4ก็คือผู้ทรงคุณวุฒิ12คนนะครับในโจทย์ถามว่าเรื่องความเชี่ยวชาญนะครับความเชี่ยวชาญ ประกอบด้วยบุคคลซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านไหนบ้างครับ ด้านการบริหารราชการแผ่นดินข้อสังเกตดีๆนะครับด้านการบริหารไม่ใช่ด้านการพัฒนานะครับด้านการบริหารราชการ แผ่นดินนะครับด้านการพัฒนาท้องถิ่นด้านเศรษฐศาสตร์ด้านการปกครองส่วนท้องถิ่นสาขารัฐศาสตร์หรือรัฐประศาสนศาสตร์และด้านกฎหมายนะครับ ทั้งนี้ การสรรหาผู้ทรงคุณวุฒิให้เป็น ไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่นายกรัฐมนตรีกำหนดนะครับก็ เป็น หลักเกณฑ์และวิธีการที่นายกรัฐมนตรีกำหนดนั่นเองนะครับ สำหรับข้อสอบข้อนี้คือเขาถามเรื่องความเชี่ยวชาญก็คือ ช้อยมาโหลกนะครับก็คือด้านการพัฒนานะครับแต่ว่าในกฎหมายบัญญัติว่าด้านการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ วรรคท้ายนะครับ ให้หัวหน้าสำนักงานคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นเลขานุการคณะกรรมการนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับตำแหน่งดังกล่าวนะครับคือเป็นโดยตำแหน่งนะครับ ได้เปลี่ยนชื่อเป็นผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วนะครับถ้ามีช้อย2ตัวเลือกนี่ ตำแหน่งปัจจุบันก็คือท่านต้องตอบเป็นผู้อำนวยการนะครับ แต่ถ้าข้อสอบ กรรมการออกข้อสอบเอาไปตำแหน่งเก่ามาเป็นช้อยนะครับก็ต้องตอบตำแหน่งเก่านะครับ ถ้าเขาถามว่าใครเป็นเลขานุการ คณะกรรมการชุดดังกล่าว ก็คือหัวหน้าสำนักงานคณะกรรมการการกระจายอำนาจ หรือผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ถ้า ตัวเลือกมี2ช้อยเนี่ยท่านต้องตอบตำแหน่งปัจจุบันนะครับ แต่ถ้ามีตำแหน่งปัจจุบันท่านต้องตอบตำแหน่งปัจจุบันนะครับ โจทย์อาจจะถามลึกไปอีกว่าใครเป็นผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคนปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันท่านอนุ แย้มแสงนะครับ คือนายอนุแย้มแสงนะครับ เป็นผู้ดำรงตำแหน่งปัจจุบันข้อมูลณวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 นะครับ จากเว็บไซต์ odloc.go.th นะครับ ท่านก็ไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ช่วงที่ท่านสอบนะครับ ท่านก็จะได้มีข้อมูลที่ชัดเจน เป็นแต้มต่อนะครับ เผื่อเขาถามชื่อ ตัวบุคคลไม่ได้ถามชื่อตำแหน่งนะครับ ว่าใครเป็นเลขานุการ คณะกรรมการ ดังกล่าวก็คือผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือนายอนุแย้มแสงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คืออธิบายขยายความให้ท่านเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าในข้อสอบข้อนี้ได้ถามในวงเล็บ 4 นั่นเองนะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 12 คนนะครับ ประกอบด้วยบุคคลซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านการบริหารราชการแผ่นดิน ด้านการพัฒนาท้องถิ่น ด้านเศรษฐศาสตร์ ด้านการปกครองส่วนท้องถิ่น ในสาขารัฐศาสตร์ หรือรัฐศาสนศาสตร์ และด้านกฎหมายทั้งนี้การสรรหาผู้ทรงคุณวุฒิให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่นายกรัฐมนตรีกำหนด นั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อ 3 จึงตอบข้อขอไข่นั่นเองด้านการพัฒนาราชการแผ่นดินจึงไม่ถูกต้องนะครับคือไม่ใช่นั่นเองนะครับท่านสามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปได้3ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางที่1นะครับ ช่องทาง Facebook นะครับ ช่องทางที่2นะครับ ช่องทาง YouTube นะครับ ช่องทางที่3ช่องทาง TikTok นะครับ ทั้ง3ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ก็ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์เช่นเดียวกันนะครับ TikTok ก็ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์นะครับ หรือภาษาอังกฤษในชื่อบัญชี TikTok ครับ ชื่อภาษาอังกฤษ @ประพันธ์2523 @prapun2523 นั่นเอง หรือมีอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถติดตามชมในเป็นภาพนิ่ง หรือความรู้ต่างๆนะครับ ได้ที่เว็บไซต์ประพันธ์2523.blogspot.com นั่นเองนะครับ ประพันธ์2523.blogspot.com นั่นเองนะครับ ก็สามารถติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่3ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ